สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการเพิ่มยอดถูกใจนะครับผู้ติดตามแฟนเพจนะครับผมบนแพลตฟอร์ม Facebook นะครับโดยเว็บ KMM-TH นะครับ ก่อนอื่นก็ให้เพื่อนๆนะครับเข้ามาที่หน้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับแล้วก็พิมพ์ค้นหา KMM นะครับ TH กดเข้าไปที่ลิงก์เว็บไซต์นะครับผม เพื่อนๆก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานครั้งแรกนะครับผมให้เรามาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ คลิกเข้ามาที่สมัครสมาชิกนะครับเพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้นะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับผมไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะฮะเมคขึ้นมาเลยก็ได้นะ แล้วก็อย่าลืมมากดติ๊กที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับผมหรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail นะครับเพื่อนๆสามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้นะครับผม แล้วเมื่อเราสมัครกันเสร็จแล้วนะครับผมเราย้อนกลับมานะครับ ลงชื่อเข้าใช้งานครับ เมื่อลงชื่อเข้าใช้งานมานะครับเพื่อนๆก็จะเห็น หน้าเว็บไซต์แบบนี้นะครับผมมองมาที่ด้านซ้ายมือนะครับก็จะรวมแถบเครื่องมือต่างๆนะครับคำสั่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นการกดสั่งออเดอร์นะครับเติมเงินประวัติการสั่งซื้อนะครับ แล้วก็ติดต่อแอดมินจะอยู่บริเวณนี้เลยนะครับผม มองมาที่ด้านบนขวานะครับก็จะเป็นยอดเงินในบัญชีของเพื่อนๆนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานครั้งแรกก็อาจจะยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวเรามาเติมเงินกันก่อนนะครับผมกดเข้ามาที่เติมเงินนะครับผมทางด้านซ้ายมือนะฮะคลิกเข้าไปเพื่อนๆก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะครับผมทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีหลายช่องทางนะครับในการเลือกเติมนะครับไม่ว่าจะเป็น QR code นะครับทุกธนาคารเลยชิวเพย์นะครับ แล้วก็แอปธนาคารนะครับอังเปา Wallet นะครับแล้วก็คริปโตเจนซี่นะครับผม วิธีการเติมนะครับก็เพื่อนๆก็เลือกช่องทางเลยครับผมจะเลือกเป็น QR code แล้วกันนะใส่จำนวนเข้าไปนะครับจำนวนเงินกดเติมเงินนะครับ ทางเว็บไซต์ก็จะโชว์ QR code ขึ้นมานะครับให้เราสแกนแล้วก็ชำระได้เลย แล้วเมื่อเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับให้เรามากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับเรามาสั่งออเดอร์กันดีกว่านะเพื่อนๆก็จะเห็นหน้าต่างแบบนี้นะครับผมสังเกตที่ด้านบนก็จะมีแพลตฟอร์มแยกไว้ให้นะครับให้เราใช้งานกันแบบง่ายๆโดยวันนี้นะครับเราจะมาเพิ่มยอดถูกใจผู้ติดตามแฟนเพจนะครับเราก็มากดที่ Facebook นะครับ เลื่อนมาด้านล่างนะครับเป็นช่องหมวดหมู่และช่องบริการนะครับ หมวดหมู่ก็ให้เพื่อนๆมาเลือกหัวข้อที่เพื่อนๆต้องการนะครับผมในวันนี้เราจะมา เพิ่มถูกใจแล้วครับแล้วก็ผู้ติดตามแฟนเพจผมก็เลือกไปที่เพิ่มถูกใจติดตามแฟนเพจนะครับผม มาที่ช่องบริการนะครับเพื่อนๆก็จะมีหลายเรทราคาหลายระยะเวลาให้เราเลือกนะครับเพื่อนๆก็ลองเลือกดูได้นะครับผมจะเลือกเป็นอันแรกแล้วกันนะฮะมาด้านล่างครับช่องลิงก์นะครับและช่องปริมาณนะครับช่องลิงก์ให้เพื่อนๆนะครับนำลิงก์ของเพจนะครับที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดถูกใจผู้ติดตามนะครับมาวางไว้ที่ลิงก์นี้เลยนะครับผมส่วนช่องปริมาณนะครับก็คือจำนวนนะครับ ถูกใจแล้วก็ติดตามนะครับที่เพื่อนๆจะเพิ่มขึ้นมานะครับเพื่อนๆเข้ามาที่หน้าเพจนะครับผมโดยวันนี้ผมจะเพิ่มเป็นเพจนี้นะแล้วก็ copy link ครับมาวางที่ช่องลิงก์แล้วก็ใส่จำนวนเข้าไปนะครับผม เมื่อเพื่อนๆกรอกครบแล้วนะครับผมค่าบริการแล้วก็ระยะเวลาในการทำงานจะโผล่ขึ้นมานะครับผมเพื่อนๆลองตรวจเช็คกันได้นะฮะ ราคาไม่แรงเลยนะครับผมเมื่อเพื่อนๆกรอกครบแล้วก็กดสั่งซื้อครับ ทางเว็บไซต์นะครับก็จะแสดงสถานะขึ้นมานะครับว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับหรือถ้าหากเพื่อนๆนะครับอยากจะเช็คสถานะออเดอร์ของเพื่อนนะครับเพื่อนๆก็มาคลิกที่ตรงนี้ได้เลยครับผม ทางเว็บไซต์นะครับก็จะแสดงสถานะออเดอร์ของเพื่อนขึ้นมานะครับผมนี่ก็เป็นออเดอร์ที่เราเพิ่งกดกันไปนะครับสถานะก็จะขึ้นว่ารอดำเนินการอยู่นะครับทางด้านขวา แล้วก็ทางด้านซ้ายก็จะเป็นเลขออเดอร์นะครับผมด้านล่างก็จะเป็น ปริมาณและค่าบริการนะครับข้อมูลต่างๆที่เพื่อนๆกรอกไว้ แต่ถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาติดต่อแอดมินได้นะครับที่หน้าแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าแรกนะครับผมแล้วก็คลิกที่ติดต่อแอดมินนะครับก็จะโผล่ช่องทางติดต่อแอดมินขึ้นมานะครับผมก็ส่งเรื่องส่งปัญหาของเพื่อนๆเข้าไปได้เลยนะครับแต่ถ้าหากเพื่อนๆนะครับชอบใจนะครับบริการของทางเว็บไซต์นะครับเพื่อนๆสามารถแนะนำให้เพื่อนของเพื่อนๆนะครับใช้งานได้นะครับโดยมากดที่แนะนำเพื่อนนะครับทางด้านซ้ายมือนะครับ เพื่อนๆก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้นะครับผมเพื่อนๆมาคัดลอกลิงก์นะครับแล้วก็ส่งให้เพื่อนของเพื่อนๆใช้งานได้เลยนะครับผมมีค่าคอมมิชชั่นให้ด้วยนะครับ 5% นะครับแล้วเมื่อเรากดสั่งออเดอร์ไปแล้วนะครับเรากลับไปดูที่หน้าเพจกันดีกว่านะครับผมในตอนนี้นะครับหน้าเพจนะครับมียอดถูกใจแล้วก็ผู้ติดตามนะครับอยู่ที่131นะครับแล้วก็ผู้ติดตามอยู่ที่129นะครับผม เดี๋ยวเราลองมารีหน้าเฟซดูนะครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นมานะครับเพื่อนๆไม่ต้องตกใจไปนะครับผมเว็บไซต์อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนะครับในการเพิ่มยอดนะครับผม เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ เว็บได้ทำการเพิ่มยอดขึ้นมาแล้วดีกว่านะครับผมตอนนี้ยอดก็ได้ขึ้นมาแล้วนะครับผม ตอนนี้นะครับยอดถูกใจและผู้ติดตามแฟนเพจนะครับอยู่ที่218นะครับผู้ติดตามอยู่ที่216นะครับทางเว็บไซต์ก็เพิ่มขึ้นมาให้แล้วนะครับผมก็ถ้าหากขึ้นเกินมาบ้างเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับทางเว็บไซต์เขาแถมให้นะครับผม นอกจากบริการถูกและยังใจดีนะครับเนี่ย ก็ก่อนจะจากไปก็ขอฝากเว็บไซต์นะครับ KMMTH ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมมาใช้งานกันนะครับผมหรือกดที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ